เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมนัดสำคัญต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางคู่ปรับร่วมเมืองอย่างทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันสำหรับการแข่งขันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ก่อนที่จะเป็นทีมของเราที่คว้าชัยชนะมาครองได้1-0จากประตูโทนของทางดิโอโกโชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส แต่แม้กระนั้นหากเรามาดูไส้ในของเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวก็จะพบว่าที่จริงแล้วงานของเราก็อาจจะไม่ได้สบายมากขนาดนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกที่ตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะหลังกัปตันทีมของเราและทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสต้องมารับมือกับนักเตะที่มีความแข็งแกร่งอย่างทางเบโตที่ซึ่งเขาเองก็สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของเราได้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวของทางเบโต้นั้นถึงขั้นที่เขาสามารถส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้แล้วด้วยซ้ำไปก่อนที่จะถูกจับเป็นลูกล้ำหน้าและมีการลิบประตูดังกล่าวกลับคืนไปและอีกหนึ่งจังหวะที่เจ้าตัวก็มีโอกาสยิงประตูได้เหมือนกันแต่เขาก็ยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายจากลูกสวนกลับ นั่นจึงทำให้ทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะหลังระดับตำนานของทีมเราที่ในตอนนี้ก็ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลให้กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของทางฟานไดในการแข่งขันกับทางเอเวอร์ตันดังกล่าวข้างต้นเลยว่าหลุดมาตรฐานของตัวเองไปพอสมควรและถึงขั้นที่เขามีการเปรียบเทียบไปด้วยซ้ำไปว่ามันจึงทำให้ตัวของทางเบโต้นั้นโดดเด่นขึ้นมาจนแทบจะกลายมาเป็นทางดิดิเย่ ดร็อกบาอดีตดาวยิงระดับตำนานของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแล้วด้วยซ้ำไป เอเวอร์ตันดูอันตรายมากๆเลยนะยามที่พวกเขาทำเกมรุกขึ้นมาคาลาเกอร์กล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางเบโต้ที่เขาอันตรายอย่างแท้จริงเขาสร้างปัญหาให้อย่างมากมายกับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดและโดยเฉพาะทางอิบราฮิมาโคนาเต้ก็ด้วยพวกเขาทั้งสองคนต่างก็มีปัญหาในการรับมือกับเบโต้ด้วยกันทั้งนั้น นี่มันถือเป็นปัญหาใหญ่ของทางลิเวอร์พูลเลยนะเพราะแม้ว่าสองปะการังตัวกลางดังกล่าวข้างต้นนั้นจะทำผลงานได้อย่างสุดยอดในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาลนี้ให้กับทางลิเวอร์พูลแต่พวกเขากลับทำให้เบโต้ดูเหมือนกับเป็นดิดิเย่ ดร็อกบาอย่างไงอย่างนั้นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องแก้ไขเป็นการเร่งด่วนก็คือความเฉียบคม ไหนๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทางเจมี่คาราเกอร์ที่มีต่อตัวของทางเวอร์กิลฟานไดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งมุมมองให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยบ้าง เมื่อตัวของทางฟานไดเองก็มีการออกมาตอบโต้อดีตดาวเตะระดับตำนานของทางสโมสรและชี้ชัดเลยว่ามันถือเป็นเรื่องปกติที่นักเตะทุกคนย่อมจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มีความสำคัญมากกว่าก็คือพวกเขาเหล่านั้นจะสามารถแปรเปลี่ยนจากความผิดพลาดมายกระดับเกมการเล่นของตัวเองในช่วงที่เหลือของการแข่งขันได้หรือไม่อย่างไรกันและนั่นก็คือสิ่งที่ตัวของทางฟานไดเองเชื่อว่าเขาได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วระหว่างเกมกับทางเอเวอร์ตัน การที่คุณบอกว่าแนวรับของเราไม่มีความมั่นคงแน่นอนนั้นคุณพูดถึงจังหวะไหนกันล่ะคุณพูดถึงจังหวะนี้จังหวะนั้นหรือจังหวะล้ำหน้าคุณจะหมายถึงอย่างไรกันฟานไดกล่าว ในโลกของฟุตบอลแล้วบางครั้งคุณก็ย่อมที่จะสามารถสร้างความผิดพลาดได้ไม่มีใครสามารถจะเล่นฟุตบอลโดยไม่มีข้อผิดพลาดได้เลยหรอก แต่โชคร้ายหน่อยกับการที่ผมลงเล่นเป็นปะกรังตัวกลางเพราะมันหมายความว่าหากผมผิดพลาดในจังหวะใดก็ตามมันจะนำมาซึ่งโอกาสครั้งสำคัญของทางคู่แข่งของเราเลยทันที นั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและในช่วงเวลาเหล่านั้นภาพทุกอย่างมันจะกลายมาเป็นเหมือนกับภาพ slow motion ไปหมดเลยนะแต่ฟังนะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามระหว่างเกมการแข่งขันสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการพยายามจะแปรเปลี่ยนจากความไม่แน่นอนในการเล่นเกมรับของคุณและกลับมาสู่ผลงานตามมาตรฐานของคุณเองให้ได้ซึ่งผมก็คิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราทำและเราก็แสดงมันออกมาให้เห็นด้วย ต่อให้ใครจะพูดอย่างไรหรือมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแบบไหนก็ตามแต่จากสิ่งที่ผมเห็นและสิ่งที่ผมคิดก็คือเราเองก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับพวกเขามากมายอะไรขนาดนั้นนะ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามันอาจจะมีจังหวะที่พวกเขาหลุดเข้าไปยิงประตูซึ่งเป็นลูกล้ำหน้าแล้วก็อีกลูกที่เป็นจังหวะแบบจะแจ้งแต่นอกเหนือจากนั้นมันไม่ได้มีความชัดเจนเลย ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อและต้องการจะออกมาบอกก็คือได้โปรดอย่าไปตีความฟอร์มการเล่นทั้งหมดของเราด้วยความคิดเห็นส่วนตัวเพียงแค่แบบนั้นหากคุณจะดูก็ต้องดูเหตุการณ์ทั้งหมดให้รอบด้านอย่าดูแค่เฉพาะเจาะจงเป็นบางจังหวะเพราะนั่นมันจะไม่ยุติธรรมกับคนที่เป็นคนทำงานอยู่ภายในสนามสักเท่าใดนัก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของ3สตาร์ดังภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราและรวมถึงตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะกลังกัปตันทีมของเราด้วยหลังจากพวกเขาทั้งหมดต่างก็มีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้และยังไม่มีคนใดเลยที่มีการประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเราออกไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางเทรนต์นั้นก็ได้รับการคาดหมายอย่างกว้างขวางว่าน่าจะย้ายไปลงเอยกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่มีความพยายามจะเดินหน้าการเจรจาพูดคุยกับเขาตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แม้กระนั้นทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตห้องเครื่องชื่อดังของทีมเราก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าในมุมมองส่วนตัวของเขาแล้วนักเตะที่มีโอกาสจะอยู่กับทีมของเราต่อไปมากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวของทางฟานไดค์หลังจากเราได้เห็นการสะท้อนมุมมองของเขาต่อสาธารณะในหลายโอกาสส่วนคนที่มีโอกาสเป็นลำดับรองลงมาก็คือตัวของทางซาร่าและคนที่ทุกคนต่างก็มองว่าน่าจะย้ายทีมออกไปมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเอง ผมมีความรู้สึกดีมากๆเลยนะและผมก็มีความเชื่อมั่นอีกด้วยว่าตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์นั้นจะอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราต่อไปเมอร์ฟี่กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ Inside Liverpool ทางช่อง YouTube ของทาง Talksport สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ผมเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่จากสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาและสิ่งที่ผมได้ยินมาจากบรรดาคนที่ผมรู้จักมันก็มีแต่ข่าวดีทั้งนั้นนะ แต่สำหรับเคสของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันและผมก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าผมเองมีความมั่นใจน้อยกว่าหากไปเปรียบเทียบกับกรณีของทางเวอร์กิลฟานไดค์ ทั้งนี้นอกจากบทวิเคราะห์ดังกล่าวข้างต้นของทางแดนนี่เมอร์ฟี่แล้วหากเราไปดูบรรดากูรูทั้งหลายก็แทบจะฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาในทิศทางเดียวกันเลยว่าคนที่มีโอกาสจะอยู่กับทีมของเรามากที่สุดก็คือตัวของทางฟานไดค์รองลงมาก็คือทางซาร่าและคนที่มีโอกาสจะอยู่กับทีมของเราน้อยที่สุดจากสถานการณ์ปัจจุบันมันก็คือตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนแทบจะมองมาในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของบรรดาสตาร์ดังชุดปัจจุบันของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พวกเราจะขอพาเพื่อนๆย้อนกลับมาดูอดีตดาวเตะขวัญใจแฟนบอลของทีมเราในอดีตกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือในรายของทางหลุยส์ซัวเรสอดีตดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวเคยสร้างชื่อเอาไว้มากมายระหว่างช่วงเวลาที่เขาค้าแข่งกับทีมของเราระหว่างปี 2011 ถึง 2014 หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ 2013 ตัวของทางซัวเรสก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ซึ่งพวกเขาก็มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวนักเตะด้วยสนนราคา 40 ล้านกับอีก 1 ปอนด์หลังจากพวกเขามั่นใจว่าตัวของทางซัวเรสนั้นมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ 40 ล้านปอนด์จึงมีการยื่นตัวเลขดังกล่าวเข้ามาเพื่อหวังที่จะลั่นไกเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้น แต่ท้ายที่สุดทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรของเราก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากและปฏิเสธการขายนักเตะในช่วงเวลานั้นไป ล่าสุดตัวของทางซัวเรสก็มีการออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นด้วยว่าทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตดาวเตะระดับตำนานซึ่งเป็นกัปตันทีมของเราณช่วงเวลานั้นก็เป็นคนเกลี้ยกล่อมตัวของทางซัวเรสให้อยู่กับสโมสรต่อไปด้วย ในช่วงเวลานั้นผมอยากจะย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลนะ เพราะพวกเขาได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกปีเลย ซัวเรสกล่าว แต่วันหนึ่งระหว่างการฝึกซ้อมทางสตีเฟนเจอราร์ดก็เดินเข้ามาหาผม และสำหรับผมแล้วเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุด เขาบอกกับผมว่าฟังนะเขาเองก็เคยอยากจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดหรือสโมสรอื่นๆเหมือนกัน แต่การตัดสินใจที่ดีที่สุดก็คือการที่ผมจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกสักหนึ่งปี เพราะหากเลือกย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซนอลมันจะไม่ได้มีส่วนช่วยเหลือใดๆในเส้นทางอาชีพของผมเลย แต่หากผมอยู่ต่อในปีหน้า ผมอาจจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรอย่างทางบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนา วันนั้นผมกลับบ้านไปแล้วผมร้องไห้เลยนะ และผมก็บอกกับภรรยาของผมว่าผมจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อ ทั้งนี้ตัวของทางซัวเรสยังมีการเปิดเผยต่อไปอีกด้วยว่านั่นไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพยายามผลักดันการย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลหลังจากเจ้าตัวก็เคยลองเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วในช่วงซัมเมอร์ของปี 2012 ด้วยเช่นเดียวกัน ในปี 2012 ผมอยากจะย้ายไปอยู่กับทางยูเวนตุสนะซัวเรสกล่าวต่อ แต่ณเวลานั้นทางเบรนแดน ร็อดเจอร์เป็นคนโน้มน้าวให้ผมอยู่กับทีมต่อไปด้วยแนวทางและไอเดียการเล่นฟุตบอลของเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูของเราอย่างทางคีวินคีลิเฮอร์นายด่านมือสองของเรากันบ้าง เมื่ออนาคตของเขาก็เกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากในช่วงซัมเมอร์นี้เจ้าตัวจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญาของเขากับสโมสรแล้ว และตัวของเขาเองก็มีการออกมาประกาศกร้าวต่อสาธารณะในหลายโอกาสด้วยว่าต้องการจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองกับสโมสรอื่นเพื่อโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือสิ่งที่เขาไม่สามารถจะหาได้หากยังคงอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไป เพราะมันมีทางอลิสันเบเกอร์ในด่านทีมชาติบราซิลขวางทางเขาอยู่แบบเต็มๆ ประกอบกับการที่ทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ทีมของเรามีการเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก่อนจะมีการปล่อยยืมตัวกลับไปร่วมถิ่นเมสตายาสเตเดียมด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ก็จะย้ายตามมาสมทบกับทีมของเราเพิ่มเติมอีกในการแข่งขันฤดูกาลหน้าซึ่งก็หมายความว่าการแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเราจะมีความดุเดือดและเข้มข้นมากยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของทางคิเลเฮอร์มองว่าการเลือกย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกฝ่าย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังก็มีการระบุออกมาว่าในตอนนี้ทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันพวกเขาก็ลงเล่นอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษก็หันมาหมายตาอยากจะได้ตัวทางคิเลเฮอร์ไปเฝ้าเสาให้กับพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลหน้า เมื่อปัจจุบันลีดส์รั้งตำแหน่งเป็นรองจ่าฝูงของตารางอยู่ และมีลุ้นเลื่อนชั้นกลับมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งทำให้พวกเขาต้องการผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้มาเฝ้าเสาให้กับพวกเขาสำหรับการแข่งขันในลีกสูงสุดของประเทศอีกครั้ง นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางดานิเอล ฟาเก้นายใหญ่ของพวกเขาก็มีการออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยว่าผู้รักษาประตูจะเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่พวกเขาต้องการยกระดับขึ้นมาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่ของดีลดังกล่าวข้างต้นก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวของนักเตะหลังจากทางลิเวอร์พูลได้ตั้งกำแพงค่าตัวของทางคิเลเฮอร์เอาไว้สูงลิ่วถึงระดับ 30 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วทางลีดส์จะยอมจ่ายเงินค่าตัวของเขาตามจำนวนนี้หรือไม่อย่างไรกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราก็เป็นในตำแหน่งแบ็คขวากันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าโอกาสการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั้นมีค่อนข้างสูงทีเดียวว่าเขาน่าจะไปลงเอยกับทางเรอัลมาดริดในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวต่อไปตามลำดับหลังจากหมดสัญญากับทีมของเราตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือนักสโมสรของเราจะมีการไปคว้าตัวนักเตะใหม่ในตำแหน่งนี้เข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเขาหรือไม่หลังจากภายในสโมสรของเราก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกอย่างทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาทดแทนดาวเตะรุ่นพี่อยู่แล้วด้วย แต่แม้กระนั้นมันก็ค่อนข้างจะเป็นที่เชื่อกันว่าการคว้าตัวแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาสร้างการแข่งขันภายในทีมของเราน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หนึ่งในนักเตะที่มีชื่อพัวพันกับทีมของเราอยู่ตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในรายของทางกีไวโลลีดแบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของทางอาร์เนอร์สล็อตอีกด้วย เมื่อเขากำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินหลังจากจัดไปแล้ว7แอสซิสต์จากการลงสนาม 19 นัดในการแข่งขันเอเรดิวิซีลีกของประเทศฮอลแลนด์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 5 นัดหลังสุดที่เขามีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง 6 ลูกกันเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้ชื่อของเขากลายมาเป็นแคนดิเดตที่ทีมของเราอยากจะได้ตัวมาเสริมทัพแต่ล่าสุดทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมก็มีการประกาศยืนยันผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพวกเขาออกมาแล้วว่าได้จับตัวนักเตะรายนี้ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก 4 ปีซึ่งจะผูกมัดเขายาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2029 กันเลยทีเดียว การต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะดังกล่าวก็น่าจะเป็นการยุติกระแสข่าวความสนใจจากทีมของเราไปโดยปริยายอีกด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็เรียกได้ว่าถูกเชื่อมโยงมาสู่ทีมของเราแบบเป็นนิจกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางรายานเชอร์กี้สตาร์ดังจากค่ายโอลิมปิกลียงหลังจากทางสโมสรต้นสังกัดของเขากำลังประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนักมีหนี้สินล้นพ้นตัวจนทำให้มีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวสตาร์ดังบางรายออกจากทีมไปเพื่อหาเงินมาปรับงบดุลทางบัญชี นั่นจึงหวยมาออกที่ตัวของทางเชอร์กี้และตัวของเขาเองก็มีข้อตกลงกับทางสโมสรเอาไว้ด้วยเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 25 ล้านยูโรทำให้เขากลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเนื้อหอมมากที่สุดในตลาดรอบที่ผ่านมาและรวมถึงในตลาดซัมเมอร์นี้อีกด้วย ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันเลยว่าแม้ว่าตัวของเขาจะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเช่นนั้นแต่มันยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านั้นและการที่แต่ละสโมสรจะสามารถลั่นไกเงื่อนไขนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันไม่ใช่เงื่อนไขแบบปกติทั่วไป ใช่เลยมันไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่จะทำกันได้ง่ายๆหรอกนะสำหรับเคสกรณีของทางรายานเชอร์กี้โรมาโนกล่าว โอลิมปิกลียงก็มีการออกมาบอกด้วยตัวของพวกเขาเองไปแล้วด้วยว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขต่างๆครบตามที่พวกเขามีการระบุเอาไว้ดังนั้นมันไม่ใช่ดีลที่ง่ายเลย อย่างไรก็ตามสำหรับผมแล้วหากท้ายที่สุดสโมสรใดก็ตามประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับทางเชอร์กี้นี่ก็จะถือได้ว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างจะมีความคุ้มค่าสำหรับพวกเขาเหล่านั้นนะเพราะตัวของนักเตะเองก็เป็นแข้งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในแผงกองกลางกันบ้าง เมื่อล่าสุดทางตุตโตอัตตาลันตาสื่อท้องถิ่นจากประเทศอิตาลีก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้ออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่จะเดินหน้าไล่ล่าตัวในรายของทางเอเดซอนมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางอัตตาลันตาเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงกองกลางของทีมเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ นั่นจะทำให้มันเกิดการแย่งชิงของ 4 ทางในการคว้าลายเซ็นของนักเตะรายนี้ซึ่งนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วก็ยังมีทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดม้าลายยูเวนตุสและรวมถึงทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดอีกด้วย อันที่จริงแล้วสำหรับในรายของทางเอเดซอนนั้นเขาเองก็ไม่ใช่เป้าหมายใหม่สำหรับทีมของเราเลยเพราะทางสโมสรของเราเองก็เคยมีความพยายามจะเซ็นสัญญากับเขามาแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งในเวลานั้นตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็เป็นคนออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองเลยว่านี่คือนักเตะที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆแต่จากการที่เวลาดังกล่าวนั้นทีมของเรามีเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ยอดสตาร์ดังของทางเรอัลโซเซียดัดอยู่ทำให้ความสนใจในตัวของทางเอเดซอนลดน้อยถอยลงไปตามลำดับก่อนที่เราจะมีการรื้อฟื้นแผนการในการไล่ล่าตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้กระนั้นรายงานข่าวฉบับเดียวกันก็ยังระบุต่อไปอีกด้วยว่าถึงแม้ในเวลานี้มันจะมี 4 สโมสรที่ไล่ล่าตัวของนักเตะอยู่แต่พวกเขาก็เชื่อว่ามันจะเป็นการแข่งขันกันของม้า 2 ตัวระหว่างทางลิเวอร์พูลกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีโอกาสจะได้ตัวนักเตะมากกว่าอีก 2 ทีมที่เหลือ สำหรับสนนราคาค่าตัวของเขาก็อยู่ที่ตัวเลข 60 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 51 ล้านปอนด์และทางลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างจะกุมความได้เปรียบจากการที่เราน่าจะได้ลงเล่นในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางเรดเดวิล แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ